สวัสดีครับ วันนี้ Brain Toy Shop นะครับ จะมา demo ตัว Hotspot ครับ เกม UFO กระโดดนะครับ ก็เป็นเกม IQ แบบหนึ่งนะครับ ซึ่งวิธีการเล่นเขาคล้ายๆก็คือว่าเราจะต้องพาตัว UFO สีแดงนี้นะครับ ไปยังจุดมุ่งหมายให้ได้นะครับ โดยการเล่นจะคล้ายๆเกมหมากข้ามนะครับ ก็คือ เราจะข้ามอย่างนี้ปุ๊บ แล้วข้ามอย่างนี้ อย่างนี้ได้นะครับ ก็คือเวลาเดินเนี่ยต้องข้ามอย่างเดียวนะครับ เห็นว่านี่ผมเล่นให้ดูก็คือว่าอันนี้คือผ่านด่านแล้วนะครับ เพราะเมื่อกี้มีการกระโดดข้ามกันไปข้ามกันมานะครับ เกมนี้จะคล้ายๆกับเกมกบนะครับ หลายคนเคยเล่นเกมกบที่จำหน่ายในร้าน Brain Toy Shop แล้วก็คือ จะเห็นว่ามันคล้ายๆกันคือข้ามมีการข้ามกันไปข้ามกันมา แล้วก็ให้ไปถึงให้เหลือตัวสีแดงตัวเดียวในฉากแต่เกมนี้จะแตกต่างที่ว่าเราต้องไปถึงจุดหมายตรงนี้นะครับ เกมนี้เนี่ย คือเวลาข้ามปุ๊บเนี่ยมันจะไม่ตายไปนะครับ เช่นสีเขียวสามารถข้ามสีแดงได้นะครับ สีแดงข้ามสีเขียวได้นะครับ โดยที่เวลาข้ามเสร็จปุ๊บตัวนี้ตัวหมากจะไม่ล่อออกไปนะครับ ก็ยังคงอยู่ตำแหน่งเดิมได้ ซึ่งหลังๆก็จะยากขึ้นซับซ้อนขึ้นนะครับ ตามลำดับนะครับ ก็จะมีความหลากหลายขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีหมากพิเศษนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายกฎพิเศษละกันนะครับ เกมนี้เนี่ย concept คร่าวๆเข้าใจแล้วนะครับ ก็คือต้องอยู่ตรงสีแดงนี้นะครับผมอธิบายให้ฟังนิดนึงว่าเกมนี้การกระโดดเนี่ยมันจะมีวิธีมันจะมีความแตกต่างจากเกมอื่นๆยังไงนะครับ เกมนี้เนี่ยอย่างที่เมื่อกี้ดูเห็นแล้วนะครับ ก็คือว่า เวลาข้ามนะครับ จะต้องข้ามหมากเท่านั้นถึงจะเดินได้นะครับ นี้ถือว่าผ่านถือว่าโอเคนะครับ นี่กฎที่1นะครับกฎที่2ครับ เกมนี้อนุญาตให้สามารถข้ามได้ทีละ2ได้นะครับ จะเห็นว่าสีแดงเนี่ยข้ามมาอย่างนี้ได้ไหม ได้ครับ ตามกฎของเกมนี้เนี่ยบางด่านจะจำเป็นที่จะต้องข้ามแบบนี้นะครับ อันที่3นะครับ สมมุติ ตัวนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับ ผมข้ามตามกฎเดิมได้ไหมอย่างนี้มานี่ตามปกติแล้วได้นะครับ แต่เกมนี้มีกฎพิเศษอย่างหนึ่งคือว่าตัวใหญ่กับตัวใหญ่ห้ามอยู่ใกล้กันอย่างนี้ นะครับ อยู่ใกล้กันชนกันอย่างนี้ไม่ได้นะครับสังเกตง่ายๆครับ เวลาเล่นแล้วเนี่ย ถ้าบังเอิญเนี่ยตัวหมากเนี่ยมันไม่ลงล็อกพอดี เพราะเนื่องจากมันติดกันเองอย่างเงี้ย แปลว่ามันผิดปกติแล้ว แปลว่ามันไม่อนุญาตนะครับ ก็คือไม่ได้นะครับ แล้วก็เกมนี้ไม่อนุญาตนะครับ ให้เดินข้ามเฉียงอย่างนี้นะครับ อนุญาตให้เดินแค่แนวตั้งแนวนอนแบบนี้เท่านั้นนะครับจะเดินเฉียงข้ามเฉียงมาอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ก็มีกฎคร่าวๆนะครับของเกมนี้นะครับ จริงๆแล้วใน ตัวกล่องนะครับ ก็จะมีคู่มือในการเล่นอยู่นะครับ ถ้ายังไงถ้ายังติดขัดอะไรไงก็ลองดูในคู่มือได้นะครับ เกมนี้เนี่ยก็มันข้อดีอย่างหนึ่งคือเวลาเล่นเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ตัวกล่องเนี่ยก็คือ ตัวนี้จะคือมาเก็บตัวหมากไว้ในกล่องได้นะครับ ก็คือจะไม่หล่นหายนะครับ เป็นวัสดุอย่างดีนะครับ ถ้าสนใจยังไงก็ลองเข้าไปดูนั้น Brain Toy Shop ดูนะครับ www.braintoyshop.com นะครับ ขอบคุณมากครับที่รับฟังครับ สวัสดีครับ